ในการจัดการครั้งนี้นะก็ขอสวัสดี ขอต้อนรับท่าน
จะมีถนน M81 นะครับ เป็นมอเตอร์เวย์นะครับ เดินทางยาวมาได้เลยครับช่วงนี้
สำหรับวันนี้นะครับก็2รอบนะครับ
แถวกันนะฮะ ได้รับสติกเกอร์คนละ1ดวงนะครับ ยังไงขอให้สติกเกอร์1ดวงนะครับ เปรียบเสมือน1สิทธิ์ของท่านออกไปด้านนอกนะครับ ท่านจะได้ไว้ยืนยันนะครับว่าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีผู้ใดแอบอ้าง
2รอบ ต่อนะครับ วันที่2นะครับ และก็วันที่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ รักษาราชการแทน
การแสดงเนี่ยอาจจะเป็นการเก็บเงินนะแต่ไม่ได้เก็บ
ไงใจมันถึงต้องหลงรักเธอจนหมดใจ
And we have a lot of the army at
หนึ่งไม้หมอนคือหนึ่งชีวิต
England and also 300,000 people for building
One of the route right way ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ
ลาว กัมพูชา มอญ พม่า ได้เสียชีวิตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในนามของคณะกรรมการจัดงานสัปดาห์ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
จากการ กล่าวรายงานของท่าน รองผู้ว่าราชการ
3 2 1
ที่แห่งนี้ พื้นที่แห่งศึกสงครามเสียชีวิตนับพันนับหมื่นคน ด้วยผลของสงคราม ทุกประวัติศาสตร์มีหลักฐานและบทบันทึกระลึกถึงเรื่องราวของสงคราม สงคราม คือบท
หนักมาก รวมกันหลากฝั่งหลายฝ่าย หลายประเทศเลยทีเดียว
ที่บ้านเราเข้าสักวัน ตายแล้วทีนี้
นั่นสิ
ติอย่าประมาท ถ้าเกิดสงครามในบ้านเราขึ้นมาจริงๆ เอ้า ทินดอกซากุระ กรุงโตเกียว
ไปมาจากสิงคโปร์ หลังจากฐานทัพเราต้องอัดแน่นยัดกันเข้าไป ในตู้เหล็ก
เส้นทางรถไฟสายมรณะสายนี้